ค่ะสวัสดีค่ะเราอยู่ในของพื้นที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งเป็นอีกครั้งหนึ่งในช่วงก่อนที่จะออกพรรษาของทุกๆปีนะคะแต่เผอิญว่าปีนี้น้องน้ำประเทศไทยเราแรงเหลือเกินนะคะต้องขอบคุณเวียดนามนะคะที่เอาไป100กว่าลูกมาถึงเรา4ลูกในครั้งนี้ของประเทศไทยที่เกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่ทั้ง16และ18ประตูในการเฉียงออกตามแนวคิดของขอมโบราณที่ว่าจะมีในช่วงของการที่สอดส่องของสุริยุปราคาหรือสุริยคราสหรือแสงสุริยาก็คือแสงพระอาทิตย์ที่ลอดสู่ซุ้มประตูทั้ง16ประตูนั่นคือความเชื่อในจันทรคติตั้งแต่เกิดขึ้นในสมัยสุริยวรมันและองค์เจ้าชัยวรมันที่16ที่ได้สร้างปราสาทเขาพนมรุ้งที่เป็นรอยต่อมาจากแผ่นดินของเรานะคะตั้งแต่เพชรบูรณ์กาญจนบุรีจนล่องลอยมาสู่ที่พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ไปสู่เมืองต่ำด้านล่างซึ่งถือว่าตอนนั้นเราอยู่บนเทวสถานสูงสุดในความเชื่อของฮินดูที่สร้างถวายต่อองค์พระศิวะเพราะปรางประธานของประวัติศาสตร์พนมรุ้งแห่งนี้ตรงแกนกลางคือเสาศิวลึงนะคะนั่นคือความเชื่อในเทพของผู้ทำลายล้างแต่ในความเชื่อของชัยสุริยวรมันเชื่อว่าการสร้างถวายต่อเทพเจ้าที่ทั้ง3พระองค์ถ้าเรารวมกันพรหมศิวะนารายณ์พรหมผู้สร้างนารายณ์ผู้รักษาศิวะผู้ทำลายเมื่อรวมกันนั้นคือตรีมูรติแห่งความรักนะคะและความศรัทธาในการศรัทธาของศาสนาขอมหรือพราหมณ์ฮินดูเราต้องเชื่อว่าอาจารย์เคยบอกตลอดว่าศาสนาที่เกิดมาก่อนบนโลกคือศาสนา Animism คือผีและวิญญาณตามมาด้วยศาสนาฮินดูนะคะแล้วก็พุทธแล้วก็คริสต์แล้วก็มุสลิมเพราะนั้นความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูยังมีความเก่าแก่อยู่ในความเชื่อจวบจนที่เราเห็นทุกวันนี้ที่เราเชื่อว่านครวัดยิ่งใหญ่ที่สุดแต่อย่าลืมว่านครวัดคือปราสาทสุดท้ายที่จบความเป็นศิลปะขอมในประเทศโลกแห่งนี้นะคะร่องรอยของการเดินทางของ ปราสาทเขาพนมรุ้งในทุกๆหน้าบันด้านในนะคะทั้ง32หน้าบันทั้ง3ปรางหลักที่ปรางย่อยมีเรื่องราวของรามายณะหรือนารายณ์10ปางว่าด้วยการของการเกิดโลกการสร้างโลกนะคะการทำรงรักษาทั้งความดีและความชั่วยังมีร่องรอยของทวารบาลและตรงนี้แหละค่ะปางประธานด้านหน้าที่เจอทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ขณะที่บรรทมสินธุ์อยู่เราก็ถูกโจรกรรมในเรื่องของประวัติศาสตร์โลกออกไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็มีเรื่องราวถามว่าบรรทมสินธุ์เกิดอะไรขึ้นมันเป็นเรื่องราวที่ละเอียดมากให้อาจารย์บรรยายในแค่วันนี้ไม่จบหรอกค่ะเอาแค่หน้าบันหลักแต่ตอนนี้เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยการส่องของสุริยานะคะทั้งซุ้มประตูทุกๆช่องประตูถือว่าในความเชื่อถ้าเราสามารถยืนและดูเห็นพระอาทิตย์ปรากฏการณ์ที่ส่องทุกประตูเนี่ยเราจะมีความเชื่อในการขอพรหรือศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดเขาสามารถเปิดให้เราเข้าในเราจะเข้าไปขอที่ศิวลึงศิวลึงคือตัวแทนขององค์พระศิวะนะคะถ้าเราเจอด้านในแต่ถ้าเราไปเจอปราสาทขอมถ้าเราเจอพระพุทธรูปหรือเทวรูปที่มีสีหน้านั่นคือตัวแทนของพระพรหมพรหมสีหน้าแต่เจอเทวรูปหรือ เทพเจ้าที่มีสีกรเท่ากับนั่นคือพระนารายณ์จะมีสีกรเทพทั้ง3พระองค์นั่นคือผู้นำศาสนาของฮินดู ในการแนวคิดคติการสร้างโลกด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นพุทธเราถือว่าพุทธเจ้าคือศาสดาองค์เดียวในศาสนาฮินดูเนี่ยที่มี ผู้นำศาสนาถึง3พระองค์คือพรหมศิวะนารายณ์นะคะอย่างที่ปราสาทพนมรุ้งที่เราได้เห็นในครั้งนี้นะคะยังไงติดตามอาจารย์ในตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะชาวสุรินทร์
ถ่ายไหม จะถ่ายรูปไหม
ถ้าสังเกตนะพี่มายเป็นนาคหัวล้านเขาเป็นบายนแต่เนี้ยก็คือนครวัดเกาะแกลและปากวนจะเป็นนาคที่มีเสียนใครไปพี่มายมาแล้วนาคจะหัวโลนนั่นคือศิลปะอีกแบบหนึ่งเห็นไหมพนมรุ้งนะถือว่าศิลปะ4ยุค พนมรุ้งคือ4ยุคที่เราไปถึงยุคนครวัด ที่เราเจอแต่เราขึ้นเนี่ยเห็นไหมว่าตั้งแต่บรรณาลัยห้องเฟื่องเครื่องขึ้นมาสู่ตรงนี้กว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยผ่านบันไดนาคบันไดนาคคือตัวเชื่อมระหว่างโลก ข้างล่างก็คือโลกมนุษย์โลกนรกไปสู่สวงสวรรค์นะที่เป็นเทพเจ้าเพราะขอมจะเชื่อว่าในการสร้างอยู่ที่สูงใกล้กับเทพเจ้าหรือเขาพระสุเมรุหรือบนเบื้องสูงถือว่าองค์เทพต่างๆอยู่ข้างบน นะคะขึ้นมาที่อาจารย์ที่เจบอกว่าเนี่ยหน้าการ เนี่ยคือบันไดหน้าการเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ลักษณะจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเนี่ยมีบนนี้เลย
อ๋อ นี่เหรอ
มันเป็นตัวจำลองเหมือนกับฟันเพราะหน้าการเหมือนที่เราเจอเนี่ย หน้าการที่เหมือนกับฟันใช่ไหม ตัวการมันคือตัวประเภทหนึ่งที่กินทุกอย่างตัวเองก็กินก็เลยเอาตัวการมาไว้ตามใครสิ่งไม่ดีจะเข้ามาไม่ได้จะถูกตัวการกลืนกินคนที่เข้าได้คือสิ่งที่บริสุทธิ์ในคติความเชื่อในซิมโบไลซ์ของมันก็จะเข้ามาอย่างนี้
อย่าเพิ่งเดินหวะถ่ายรูปให้ถ่ายรูปก่อน
จะถึงสังเกตถึงทางเข้าที่จะเป็นตัวการหมด เป็นลักษณะที่เป็นตัวการหมด นี่คือบัวแปดกีบจุดหนึ่ง ที่น่าจะมีบัวแปดกีบจุดแรกจุดสองและจุดใน
อ๋อจุดข้างล่างสุด
คือทิศทั้งทิศแต่จริงๆในความเชื่อของบัวแปดกีบเขาจะมีของสำคัญแก้วทองแผ่นทองในการสร้างปราสาทเหมือนกับการวางเสาหลักเมืองของปราสาท แต่ในมุมหนึ่งคือการแผ่ของอิทธิพลฮินดูออกไปสี่ทิศเช่นเดียวกันกับพุทธศาสนา เห็นไหมแนวคิดบางคนบอกทางพุทธบอกศิลปะพุทธบอกน่าจะเหมือนกับลูกนิมิตใช่ไหมอาจารย์ถ้ากับเปรียบเทียบเพราะโบสถ์มันมีลูกนิมิต9ลูกทุกคนจะเข้าใจว่า8ลูกที่9คือพระประธาน นี่คือ8ทิศของฮินดูที่ในการสร้างบัว8กีบขึ้นมา แล้วเราเข้ามาก็จะผ่านหน้ากาก ฤาษีนั่งชันเข่า
อ๋อหน้ากลางเนาะ
คอยรักษาด้านล่าง
อ๋ออืม
แก้วอกไก่หรือที่เรียกว่าบัวหัวเสาแก้วอกไก่
อืม
เทพประจำยามนี่คือเสาแปดเหลี่ยม
อืม
อันนี้เขาเรียกเสาประดับกรอบประตูลายก้านต่อดอกขึ้นมาทับหลังนะคะฤาษีเชื่อว่าเป็นพระอินทร์นั่งอยู่บนตัวการ ตัวพระอินทร์ที่นั่งอยู่บนตัวการนะคะถ้าหลังตรงนี้ไม่มีความหมายอะไรเยอะพระอินทร์ถือว่าเทพที่เฝ้าด่านแรกที่สูงที่สุดแล้วก็นะคะขึ้นไปที่หน้าบันก็ถือว่าเป็นฤาษีองค์ใดองค์หนึ่งหรือนักบวชที่เป็นอาจารย์ของเทพทั้งสามพระองค์คือพรหมศิวะนารายณ์ ที่อยู่ตรงนั้นแล้วเราเดินเข้ามาปุ๊บใช่ ผ่านบันไดกลางขึ้นมาแล้วก็จะผ่าน
อ๋อบันไดกลางแล้วเพิ่น
เห็นไหมแก้วโค้งบัวอกไก่สูงมากศิลปะชัดเจนอยู่ เนี่ยบูรณะนะรองรับ คือนารายณ์บรรทมสิงห์ หลับอยู่บนพระนาภีเป็นของพระแม่อุมาที่เกิดจากพระนาภีและมีดอกบัวด้านข้างมีนกหัสดีลิงนกที่สามารถกินช้างได้ทั้งตัวนะคะด้านมุมจะเจอพระคเนศนะคะอยู่ด้านบนมีคนอุ้มลูกเชื่อว่าเป็น นางอัปสรตนใดตนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นนกหัสดีลิงหรือนกกรวิทเป็นสัตว์ที่อยู่ในหิมพานต์ นกกรวิทนกหัสดีลิงคือสัตว์พิเศษที่อยู่ในหิมพานต์บรรดา9สัตว์พิเศษและก็นารายณ์บรรทมสินขณะที่บรรทมสินอยู่มันก็เกิดตอนที่กว่า ที่ใครจะไม่สามารถจะไปรบกวนได้นอกจากเกิดเหตุเพศภัย ในความเชื่อของฮินดูท่านจะอวตารขึ้นมา เพราะท่านเคยอวตารจากตื่นจากการบรรทมศีลเพื่อมาช่วยโลกหลาย ๆ ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนารายณ์10 ปางนารายณ์อวตารเป็นตอนนรสิงหาวตารกุมาราวตารจนปางสุดท้ายที่เรียกว่านารายณ์อวตารเป็นมนุษย์เป็นกษัตริย์ก็คือพระรามในตอนปางที่10เราเลยเชื่อว่า พระเจ้าแผ่นดินคือองค์อวตารขององค์พระนารายณ์ แบบสมมุติเทพตามคติของเชื่อแบบขอมพอเราผ่านมาขึ้นไปหน้าตาลาดการตาลาดคือท่านโลกเพราะฮินดูพรหมศิวะนารายณ์ขอพรได้หมดเลย อสูรคนธรรพ์สามารถเราคนเร็วๆขอพรได้หมดถ้าเราเชื่อในเทพทั้งสามพระองค์ นารายณ์ผู้รักษาพรหมผู้สร้างพรหมผู้สร้างโลกนารายณ์ผู้ protect รักษาศิวะผู้ทำลายมันให้เกิดความ balance ไงทั้งอย่างต้อง balance แต่ทุกคนสามารถให้พรได้หมดทุกๆ100 กว่าปีพระศิวะจะต้องมานาตาลาการนาตาคือไล่ลำไล่ลำแล้วแผ่นดินสั่นสะเทือน แผ่นดินโลกสั่นสะเทือนเหมือนถ้าเรามองหลักวิทยาศาสตร์มันเกิดแผ่นดินไหวมันเกิดสึนามิมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าในความเชื่อฮินดูที่เกิดมาเก่าแก่ที่สุด เพื่อให้คนไม่ดีหรือคนไม่ดีตายไปกับแผ่นดินไหวตายกับน้ำท่วม แล้วมันก็จะหยุดนิ่ง พอเลิกไล่ลำ ก็ต้องมีพระพรหมพระนารายณ์คอยอยู่ protect ข้างๆเพื่อจะบอกว่าหยุดการปั่นป่วนได้และองค์พระให้เริ่มสงบลงแผ่นดินก็จะสงบก็จะเกิดคนล้มหายตายจากและ balance โลกเข้าไปถ้าเราดูตรงนี้มันจะมีทั้ง อันแรกคือโคนนทิชัดเจนเลยว่าพาหนะโคนนทิเป็นของใครของพระศิวะ พระศิวะทรงโคนนทิ พระพรหมทรงหงส์ พระนารายณ์ทรงครุฑเห็นไหมตัวแทนตาครุฑของกษัตริย์เราคือตาครุฑ ขึ้นไปจากนั้นปุ๊บ นั่นคือนางเอกถึงจะพระศิวะอะไรคือตัวแทนคือ symbolize ศิวลึง ศิวลึงขององค์พระศิวะ เมื่อใดก็ตามไปเจอปราสาทพระธานเป็นศิวลึงนี่พระศิวะ สร้างถวายพระศิวะแน่ๆเลยปางองค์นี้ปราสาทนี้ถ้าไปเจอเป็นพระรูปเป็นเทวรูปสี่หน้าพรหมสี่หน้าของพระพรหมแต่ถ้าเจอเป็นสี่กรมีหน้าเดียว พระนารายณ์เพราะพระนารายณ์มีสี่กร ถือหอยจับสังฆทานี่คือของพระนารายณ์เห็นไหมถ้าเราจะขอพรเข้าไปตรงโน้นเราจะไม่ข้ามตรงนี้เพราะตรงนี้จะมีบัวสามบัวแปดกีบอีกสามเหล่า สร้างเทพถามพระองค์ที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมศิวะนารายณ์นะครับบรรทมศิลป์เห็นไหมศิวะนาตาลานารายณ์บรรทมศิลป์ศิวะนาตาลานะคะแล้วก็วานาวตารวานาวตารคือ
ถึงได้บอกสิ
ตอนที่อยู่ด้านในอีกอันหนึ่ง เป็นเรื่องราวของนารายณ์ หลายปางมากหลายเรื่องราวในเรื่องรามเกียรติ์มีหลายตอนมากๆที่บ่งบอกถึงความเป็นมาเป็นไปของความเป็นฮินดูในการสร้างต่างๆนี่คือศิลปะที่สวยโคยังอยู่เดี๋ยวเข้าไปที่ศิวลึงเดี๋ยวเขาจะเล่า ศิวะ แล้วก็มีฐานโยนีฐานโยนีเป็นใครพระแม่อุมา มีชายและมีหญิง ฐานโยนีคือตัวแทนพระอุมาเพศหญิง พระศิวะตัวแทนของเพศชายนะ เมื่อเอาลงแล้วลงสืบทอดสมบัติสู่ก็จะคือความศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมว่าตาขอบคุณค่ะโรงเล็กของพระศิวะที่อยู่บนหน้าผาก นางสีจำปีองค์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ ถึงบอกว่าทำไมมีสี่ทิศ อันนี้คือตีมรติมุมหนึ่ง สี่เป็นใครใครมีสีหน้าสีกร พรหมนารายณ์อยู่ด้วย ศิวะ พระแม่อุมา พระพรหมคู่กับพระสมีพระศิวะคู่กับพระแม่อุมา พระนารายณ์คู่กับพระสุรสวตี เห็นไหมเทพทั้งสามพระองค์มีเหมือนกันหมดเลยใครจะขอพรบทสวดของพระศิวะอยู่นี่
หันหน้าทางไหน
ทางนี้ได้ทุกที่ได้หมดเพราะเวลาเขาทำเขาใช้น้ำถ้าเป็นคนอินเดียมานะเขาจะเอาฮินดูมาจะเอานมสดราด ขอพรเขาใช้นมสดบริสุทธิ์
ขึ้นรูปลง
อาจารย์เอาไงอาจารย์เอาไงลูกหันไปทางไหน
ข้างนี้เอาออกนี่เลยเพราะตาที่อยู่นี่สติที่อยู่ตรงนี้
พี่พี่
สติหน้าผากที่อยู่ตรงนี้
พี่พาขอหน่อย
ว่าจะขอได้เลยแล้วแต่อธิษฐานหมดเลย
ทำยังไงอ่ะ
อธิษฐานจะสวดก่อนก็ได้ถ้าไม่สวดก็
ไหนสวด
โอม
สวดมานานไปอ่ะพี่
โอมนมัสศิวะโอมนมัสศิวะโอมนมัสศิวะขอเลย
อ๋อ
พระตาสติอยู่ตรงนั้น ต่อครับ
หมดเวลา
บางคนก็จะรูปแต่พี่ไม่เคยรูปนะพี่จะไม่รูปที่ศิวลึงท่าน
ที่รูปที่ไหน
พี่จะไม่รูปเลย
อ๋อ
ว่าถ้าเราใช่ถ้าศิวลึงท่าน
เราไม่ควรรูปใช่ไหม
ก็องค์ แค่ถ้าเรามีนมสดนมสดชโลมพอ
อ๋อนมสด
อ๋อ
ใช่เพราะการถวายต้องถวาย
อ๋อ
นมบริสุทธิ์เนี่ย
อ๋อ
ฤาษีเป็นอาจารย์ของพญาที่มันไม่ฤาษีแต่ตอนฝั่งนี้เรามองไม่เห็นแล้วหน้าอะไรเท่าไหร่เรื่องราวละเอียดมาก มันมองไม่เห็นแล้วฉันอธิบายว่าเธอยากไปเถอะ
มี ถ้ามีไฟฉาย
อันล่างก่อนทับหลัง เห็นตัวนาครัดอันนี้ไหม โอ้ทำไมมันอุ้ยทำไมมันไปเยอะจังเลยอ่ะ
อ่า
โอ้
อันนี้คือ
เนี่ย
เหมือนคนนอนยาวๆแล้วก็มีอะไรรัด
เห็นไหมคนนอนแล้วมี เนี่ยรัดอ๋ยู่เห็นไหม
อ อที่เล็กนาครัด
อ่า
ก็คือพระรามพระลักษณ์โดนรัด โดนบ่วงนาคบาศรัดอะค่ะแล้วก็
ต้องช่วยข้างบนอีก
ทศกัณฐ์ใช่หนุมานไปตามพญาครุฑเนี่ยมาช่วยช่วงเวลานั้นก็คือ ทศกัณฐ์ให้นางตรีชดาค่ะมาพานางสีดามาดูก็คือจะมีเหตุการณ์ตรงนี้เกี่ยวข้องมาดูให้รู้ว่าพระรามเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ได้หันกลับมารักทศกัณฐ์
เพื่ออะไรเพราะว่ามันเป็นกุศโลบายของกรุงลงกา ที่ต้องการหลอกล่อเห็นไหมแต่พระนางสีดาเนี่ยคือนางที่บริสุทธิ์เวลาเจ๊สอนสถาปัตยกรรมเจ๊บอกว่านางสีดาตอแหลเหมือนกันนะหนุมานเคยไปช่วยรอบหนึ่งไม่กลับไปถึงลงกาต้องไม่เอาฉันไม่เอาฉันจะต้องให้พระรามมาละเกิดตอนจองถนนต้องขนบรรดาหนุมานไป ทุบภูเขาเอาดินมาถมคงคาเอาดินมาหิดมาขงลงเพื่อไปกรุงลงกาเกิดตอนจองถนนเมื่อไปช่วยสิทธิ์นางสีดาไม่ยอมใกล้เสียบาลาพระรามไงกลัวบอกว่าถ้าคิดว่าเราได้กับทศกัณฐ์ก็ไม่ใกล้จะมาลุยไฟอีกตอนแหลไหมลุยไฟประกาศอิสรภาพว่าถ้าท่านลุยไฟแล้วไม่เป็นไรถือว่าท่านบริสุทธิ์ฉันไม่ได้มีอะไรกับพระรามเกิดตอนนางสีดาลุยไฟเข้าไปอีกนี่คือสถาปัตยกรรมที่สอนให้มันง่ายขึ้นแล้วมันก็เกิดทุกบันเนี่ยมันเป็นตอนเรื่องรามเกียรติ์หลายๆตอนกับตอนในศึกสำคัญศึกอินทรชิตศึกต่างๆเนี่ยอยู่ในแต่ละบันเกิดขึ้นเยอะมากๆแต่ถ้าเห็นกลางวันมันจะอธิบายได้ชัดเจนไง หน้ากับคุณก็คือสำคัญที่ถามเนี่ยหน้าคุณสำคัญ